ช่วงที่ที่ถามว่ามันไม่กินข้าวพี่เป็ดบอกว่าอ๋อช่วงนี้กินข้าววันละมื้อพอครับอ้วนพี่ติ๊กบอกว่าไม่เกี่ยวหรอมั้งเป็นเพราะอะไรนะอ้วนอ่ะ
เอ้า
เกี่ยวเพราะอะไรนะ
กินเบียร์
<laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะกับพี่ Ped Tv อีกแล้ววันนี้พี่เป็ดจะมา ทำ vlog แบบ อาชีพของพี่เป็ดนะว่าวันๆพี่เป็ดทำอะไรบ้างนะพี่เป็ดจะ ทำ vlog ให้ดูเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป <laughs> นี่นะมาช่วยพี่ติ๊กเขาเช็ดรถนะตอนเช้านะทุกเช้านะถ้ามาทันนะถ้าไม่สายจะมาช่วยพี่ติ๊กเช็ดรถนะใครสนใจรถมือสองนะมาหาพี่เป็ดได้เลยนะครับที่แพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูว่าพี่เป็ดทำอะไรต่อไป
ถ้าเราไปเบียร์อ้วนมาถึงเขากล่อง
พี่ติ๊กพี่ติ๊กบอกว่าพี่เป็ด พี่เป็ด ช่วงที่ที่ถามว่ามันไม่กินข้าวพี่เป็ดบอกว่าอ๋อช่วงนี้กินข้าววันละมื้อพอครับอ้วนพี่ติ๊กบอกว่าไม่เกี่ยวหรอมั้งเป็นเพราะอะไรนะอ้วนอ่ะ
เอ้า
เกี่ยวเพราะอะไรนะ
กินเบียร์
<laughs> กินเบียร์ใช่ไหมโอ้ หรือว่ามันจะจริงวะอาจจะจริงก็ได้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อว่า กิจวัตรประจำวัน เราทำอะไรต่อแต่ละวันของพี่เป็ดนะโอเค
น้ำแม่
ไป เราก็มาเปิดห้องกับผม อันนี้คือห้องทำงานของเจ้าของร้านนะ มีโต๊ะทำงานของพี่เป็ดนะครับผม นี่จะเป็นห้องรับลูกค้านะห้องรับลูกค้าหมดเลยโซฟาแอร์ทีวีโต๊ะเซ็นนะโต๊ะเซ็นโต๊ะเซ็นโต๊ะเซ็นนะพี่เป็ดก็จะมาดูว่าวันนี้พี่เป็ดทำอะไรบ้างนะ อันดับแรกคือต้องแบบ ก็ต้องมาเปิดคอมครับเปิดคอม พอพอเรา ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยพี่เป็ดก็จะมาเปิดคอมครับมาโพสต์ โพสต์ขายรถ อันดับแรกก็มาโพสต์ขายรถก่อนแล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ นั่งดูนี่ครับนั่งดูเดี๋ยวจะบอกไม่เห็นภาพ เราก็มานั่งดู Facebook นะฮะเราก็เข้าดูว่าในกลุ่มนะ ว่าเขามีการขายรถอะไรบ้างเราก็มาเลื่อนดูนะฮะตามกลุ่มนี่เลย แล้วก็มีกลุ่มเยอะมากนะในการขายรถ พี่เป็ดก็จะเลื่อนดูนะแต่ละกลุ่มนะว่ามีใครต้องการอะไรบ้างใครอยากได้รถอะไรอย่างนี้ ขายรถอย่างนี้ครับผมแบบขายรถนะมันก็มีคนที่ต้องการแบบจะซื้อรถนะอ่ะตามหา Honda Jazz อย่างนี้นะครับเราก็หาดูว่ามันเรามันมีรถร้านเราอ่ะ ร้านเราอ่ะมีรถที่ต้องการของลูกค้าหรือเปล่านะถ้ามีเราก็โพสต์ขายไปก็รอเขาตอบมาวันๆก็ทำอย่างเงี้ยครับนั่งอยู่หน้าคอม ขายรถดูคนโพสต์รถขายรถครับ พี่เป็ดก็มีเพจของพี่เป็ดเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่เป็ดจะพาไปดูว่าเพจของพี่เป็ดคือเพจอะไรนะใครเข้าไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพี่เป็ดด้วยละกันฝากกดติดตามช่อง YouTube ของพี่เป็ดด้วยละกันนะเพื่อให้พี่เป็ด มียอดไลค์ยอดแชร์สูงๆเลยเดี๋ยวพี่เป็ดพาไปดูเพจของพี่เป็ดละกัน เนี่ยวันๆพี่เป็ดก็อยู่อย่างเงี้ยครับหน้าคอม เราก็มาที่เพจนะครับเข้ามาที่นี่เลยอ่ะมันจะมีเลือกอ่ะเพจของพี่เป็ดมีสองเพจนะ ชื่อเพจว่ารถติ้งสมุทรปราการนี่นะครับกับรถติ้งสมุทรปราการ พี พี นะ by ลักกี้นะแต่เพจนี้จะเป็นเพจหลักนะอ่าเพจหลักก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่อืมโปรโมชั่นของผม นี่จะเป็นโปรโมชั่นหลักเลยนะ ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะตามเงื่อนไขอ่านเงื่อนไขได้เลยปักหมุดไว้ข้างบนเลยครับนี่ รายละเอียดอยู่ในรถหมดเลยอ่ะก็เพจก็มีเหมือนกันเหมือนกับเพจร้านเลยนะ อ่า YouTube ของพี่เป็ดนะพี่เป็ดรีวิวไว้นะใครสนใจเข้าไปดูได้เลย ใน YouTube ของพี่เป็ดนะโอเคประมาณนี้นะ พอ พอหลังจากนี้นะก็จะนั่งอยู่อย่างเงี้ยครับก็คอยดูว่าลูกค้าจะเข้าร้านหรือเปล่า อ่า ถ้าลูกค้าเข้าร้าน เราเราก็คอยดูหน้าร้านอย่างเงี้ยครับถ้าลูกค้าหน้าเข้าร้านเราก็เดินไปหาลูกค้าเดี๋ยวเราจะดูว่าวันนี้วันที่เอ่อเท่าไหร่วะ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะ เวลาเหรอเวลาสิบโมงสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เฉพาะวันนี้นะจะมีลูกค้าเข้าร้านหรือเปล่าเดี๋ยวลูกค้าเข้าร้านเดี๋ยวเราจะ พาไปดูว่าพี่เป็ดคุยอะไรกับลูกค้าบ้างอัดวิดีโอให้ดูเลยสดๆเลยว่าพี่เป็ดคุยอะไรกับลูกค้าบ้างสอบถามรายละเอียดอะไรกับลูกค้าบ้าง ทำอาชีพอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้จะมีลูกค้าเข้าไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันไป ตอนนี้มีลูกค้าเข้านะเดี๋ยวเราไปดูลูกค้ากันว่าเราคุยอะไรที่ลูกค้าบ้างไปไปเร็วไปเร็ว สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะ ขออนุญาตขออนุญาตลูกค้าถ่ายวิดีโอเรียบร้อยนะ สนใจคันไหนครับสอบถามได้เลยพี่
โอ้นั้นที่ผมไลน์มาถาม คือผิด
ไลน์มาถามกับใครครับผม
จะไม่รู้เหมือนกันครับพี่
อ่าขอดูขอดูหน่อยได้ไหมว่าคุยกับใครไว้ครับ
น่าจะพี่เหรอมั้ง
พี่เป็ดเนี่ยนะ
น่าจะหรือเปล่า
ขอดูไลน์หน่อย อ่ะคุยกับผมเองโอเคครับผม
โอเค เนี่ยครับ
ให้ให้ดูครับนี่ครับลูกค้าคุยกับผมมานะ
ครับ
นะลูกค้าคุยกับผมมานะครับครับได้เลยสอบถามได้เลยครับผมตามที่ผมบอกเลย
ขอดูรถ
ได้ได้ผมเอากุญแจให้แป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเอากุญแจให้ลูกค้าก่อนนะ
ครับ
อืมอันไหนว่า วันนี้ฝนกำลังจะตกนะครับโอเคกุญแจ โทษครับเดี๋ยวผมมาตาให้ดูนะ พี่เป็ดตาตาครับให้ดูก่อนนะ อืม Honda เอฟ บี ปีปีนะตอนนี้ รอๆเลย อ่ะเปิดตากระโปรง ดูได้เลยครับผม อ่า ดูได้เลยครับผม เอาทำช่อง YouTube
อ๋อ
อืมแต่ที่ผมแชร์แหละใช่ใช่ใช่
ครับพี่พี่เหรอ แต่ผมแชร์ให้นะครับคันคันเชฟคัน คันเชฟโรเลต
อ่าเชฟแดงใช่ไหมฮะ
กระบะอ่าอ่าอ่าผมแชร์ไปแล้ว
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วคันนั้นอ่ะอ่ารอผลแล้วครับจากวิดีโอ
เอาเหรอครับ
ลูกค้าแชร์ที่ผมรีวิวไอเชฟโรเลตสีแดงปีสิบสี่แปลงหน้าเป็นสิบแปดนะ แล้วลูกค้ากำลังดูอยู่ ลูกค้ามาจากไหนเนี่ยครับ
มาจากเอ่อศรีนครินทร์ศรีด่านยี่สิบสองใช่ใกล้ๆ
เป็นนักลิน อ๋อโอเคครับผมลูกค้าก็คุยไว้ว่าเขาจะเอา Vios เกียร์ออโต้นะแต่งติ้งมา turn กับ เอฟ บี ปีสองพันสิบสี่นะตอนนี้ลูกค้ากำลังดูอยู่เดี๋ยวลูกค้าดูแป๊บนึง ลองนั่งได้พี่ลองนั่งลองดูได้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะจองไม่จองนะ ลูกค้าดูมาจาก YouTube พี่เป็ดนะไอ้ที่พี่เป็ดรีวิว เอฟ บี สีขาวเกียร์สิบห้า เอ็ม ที ธรรมดานะสายซิ่งแรงๆเลยคันนั้นของแต่งเพียบดูมาจากคันนั้นแหละครับ จากในกลุ่มขายรถมือสองที่พี่เป็ดลงไว้ แต่ตอนนี้ลูกค้ากำลังดูรอบรถอยู่นะฮะ ใครสนใจก็เข้ามาได้นะ ที่ร้านเรานะครับ PFY Premium Car นะถนนแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการนะมีโปรโมชั่นดีๆรอลูกค้าอยู่ทุกคนเลย พี่เป็ดก็รออยู่นะ เดี๋ยวเราโทรหาเจ้าของร้านก่อนครับพอดีลูกค้าจะเอา Vios เกียร์ธรรมดามา turn ได้เกียร์ออโต้มา turn นะ พี่บอลลูกค้าผมมาดู เอฟ บี ปีสิบสี่เขาจะเอา Vios เกียร์ออโต้มา turn เดี๋ยวแป๊บนั้นเดี๋ยว พี่คุยกับเขาเลยไหม โอเคได้พี่บอลมาครับขอบคุณครับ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 เดี๋ยว เดี๋ยวพี่บอลออกมาคุยกับลูกค้าเองเลยนะว่าจะให้ราคา turn คันนี้ข้างหน้าสุดอะ ราคาเท่าไหร่นะ turn กับคันนี้นะ turn กับ เอฟ บี สี่สิบสี่นะ เดี๋ยวเราดูกันว่าจะได้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวรอพี่บอลมาอ่าตอนนี้ ไฟแนนซ์แบ็คลิสเราก็มาถึงถึงเต็นท์แล้ว
แบ็คลิสครับ
แบ็คลิส
PFY ซื้อได้
เฮ้ยไป <laughs> นี่การันตีจากไฟแนนซ์จริงๆ ตามเงื่อนไขนะ ตามเงื่อนไข
เงื่อนไขนะ
ตามเงื่อนไข ตอนนี้ไฟแนนซ์แบ็คลิสมาถึงร้านเรียบร้อยแล้วรอลูกค้ามาครับผม ตอนนี้พี่บอลก็มาถึงเหมือนกันนะ ตอนนี้พี่บอลก็มาถึงแล้ว ที่ร้านกำลังจะคุยกับลูกค้าอยู่นะครับ ตอนนี้พี่บอลเรากำลังกำลังจะดูว่ารถคันนี้ <coughs> turn ได้ราคาเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ ลูกค้าจะมา turn เอฟ บี นะ เดี๋ยวพี่บอลเจ้าของเต็นท์เรากำลังจะ จะดูว่าราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน รอดูผลนะ